ครับผม วันนี้มางานชี้เป้าครับ งานช่วยเหลือ 120/5 ตัวนี้แหละครับ พอดีทางทีมงานเจ้าของแจ้งไปว่า ได้นำตัวนี้แล้วครับแพ control นี่ ได้ทำการเปลี่ยน O-ring ชุด แพ control นี่เลยครับ ทั้งสองลูก นะครับ เจ้าของแจ้งไปมา คราวนี้หลังจากเอาไป ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ ปรากฏว่ารถ ใช้งานไม่ได้นะครับ แขนเข้าแขนออกโหลด ตัวเดินนี่ก็ไม่มีแรงเลยครับ เสียเวลาไป1 เดือนแล้วเหรอครับ พอดีทีมงานก็เลยเรียกให้เข้ามา ช่วยชี้เป้าหน่อยว่ามันเป็นเพราะอะไร เป็นลักษณะว่าแขนเข้าแขนออกเนี่ย ใช้งานไม่ได้เลยครับ ประวัติก็คือซีลกระบอกบนตัวนี้แตกนะครับ ป๋าก็บอกว่าเปลี่ยนตัวใหม่มาแล้ว นะครับ ช่างได้เอาไปเปลี่ยนตัวใหม่มา แล้วก็เห็นบอกว่าช่างถอดแพ control ตัวนี้นะครับ ไปทำมา แก้รั่วซึม แต่ปรากฏว่าทำงานไม่ได้เลยล่ะครับ ก็เลยได้เข้ามาช่วย หาสาเหตุดูที่เป็นเพราะอะไร โอ้โห แต่โครงสร้างภายในก็ดูไม่จืดแล้วครับคันนี้ ซึ่งหลังจาก ทดสอบดูนะครับ ทดสอบและก็วัด pressure ดู พบว่า pressure standby ของปั๊มไฮดรอลิกทั้งสองลูกนะครับ ขึ้นสูงมากครับ นะครับ standby หมายความว่าติดเครื่องนะฮะ pressure ขึ้นเลยทั้งสองลูกประมาณ 1,500 psi เวลาโยกนี่ฮะ โยก โหลดเลยครับ โหลดแล้วก็ช้ามาก อุปกรณ์ติดติดขัดขัดไปหมดนะครับไอตัวนี้ ก็คงต้องนับหนึ่งใหม่แล้วครับ นับหนึ่งก็คือ ก็เป็นไปได้ สันนิษฐานไว้ก่อนเพราะที่ติดต่อช่างคนที่ทำก็ ไม่เข้ามานะครับ ไม่ยอมเข้ามาช่วยเลยฮะบอกว่าให้ ทีมงานค่ายส.สังหารจัดการไปเลย ก็เลยไม่มีข้อมูลเลยนะครับว่าทำอะไรยังไงไปบ้างคงต้องนับหนึ่งกันใหม่ ก็ต้องไล่มาจาก ตำแหน่งสพูนวาล์วโน่นแหละครับ ไล่ทีละ step มาแล้วก็ อันดับที่2ก็คือต้องมาไล่สายไฮดรอลิกต่างๆนะครับ สายไฮดรอลิก เล็กๆสายสัญญาณต่างๆนี่ว่าใส่ถูกหรือเปล่า แล้วก็ ถัดมาก็คงจะต้องไปดูที่ สัญญาณของระบบ regulator ที่ควบคุมปั๊มนะครับ วันนี้ก็คงต้องเริ่มต้นไล่กันก่อน วันเดียวคงไม่จบแล้วครับอย่างนี้ก็น่าจะอยู่ที่3 วัน ครับ ถ้าลักษณะอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นแค่เบื้องต้น ในการตรวจสอบ อาการเบื้องต้นแล้ว เป็นงานชี้เป้ากัน 120/5 ตัวจริงเสียงจริงครับตัวนี้ เสียบอกซื้อมาหลายวันแล้วครับ หลายปีแล้วครับ มีลายหัวยักษ์ลายขีบไม้ด้วยฮะ เหนื่อยเลยครับ ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ เพราะว่าการนับหนึ่งใหม่นี่ก็จะยากกว่าการซ่อมนับหนึ่ง เครื่องยังเป็นเครื่องเดิมอยู่ครับ KOMATSU สภาพหัวเก๋ง ดูไม่จืด เดี๋ยว EP หน้าจะ ทำการตรวจสอบแล้วก็ ถ่ายคลิปให้ดูนะครับว่าแก้ไขตัวไหนอะไรยังไงไปบ้างนะครับ สำหรับ EP นี้ก็เป็นการมาเทส เบื้องต้น เดี๋ยวเจอกันที่ EP หน้านะครับ ว่าหลังจากแก้ไข หรือว่าการเอ็กซเรย์แล้วเจออะไรบ้าง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม